สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หามด่วน ภรรยาตลกดัง หามด่วน มด จ๊กมก เมียตลกดัง หม่ำ จ๊กมก ส่งโรงพยาบาล เรียกว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับหม่ำ จ๊กมก โด่งดังจากการแสดงตลกแก๊งสามช่า และเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมทั้งในและนอกประเทศ ด้านชีวิตครอบครัว หม่ำสมรสกับมด เอ็นดู วงคำเหลา หลังใช้ชีวิตคู่มาถึง ยี่สิบสอง ปี เพิ่งจัดงานแต่งงานด้วยกัน โดยที่ปัญญานิรันดร์กุลเป็นผู้จัดให้ ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อทางด้านมด ภรรยาของหม่ำ ถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วน ทางด้านมดได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า เพลียทานข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ ความดันตก เลือดเป็นกรด เลือดเหลือแค่ ยี่สิบ กว่าๆ เครียด พักยาวเลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ